สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้กับพ่อกับผมคือเก่าครับน้าโจในช่องโจ พรานอุดรมื้อนี้ก็คือเก่าครับผม ยามเช้าเนาะออกมาตีปลาช่อนนะครับเนาะนี่ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นนี่กบยางพรานอุดรตัวสีอย่างว่าสีเหลืองๆอ่อนๆสีใบตองอ่อนนะครับเนาะกะช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วผมคิดว่าปลาช่อนนี่ต้องกัดดีแน่นอนนะ ไปเพื่อเป็นการล่อซ่าห้องกับไปกันเลยครับไม้เดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือความรองผมนี่แหละพุ่นเลย <laughs> นี่ครับรอกที่ใช้ก็เป็นคันเฮ้ยรอกไดว่านะรอกไดว่าอีหยังก็ไม่รู้นะผมซื้อมาประมาณจากบาทก็ไม่รู้นะนี่คันเบ็ดก็เป็นโอคุมานะครับคันเบ็ดโอคุมา44นะครับนะโอ้โหมือนี้สายหวานเสียวมือนี้มันเสียว หักไปแล้วเทียนึง <laughs> หักไปแล้วเทียนึงแล้วก็ไปซื้อมาใหม่ มาต่อแดนพรเป็น4ท่อนนะครับเนาะไปลุยกันเลย เพื่อว่าเป็นการรอซานะครับเดี๋ยวผมกะสิ ผ้ายางเขาไม้เลยเพราะว่าไม้นี่มันสุดยอดแล้วก็เด็ดไปลุยกันเลยเฮา หกหมากยังมือเสาโอ้โหหนูเยอะมากนะ นี่จะแบบเป่งๆในหนูนี่ ดูหวยมัน หวยมันเอาละ หวยกระตือกระตือกระตือ ไปหลังจากที่ เดินมาถึงไม้แล้วนะครับเนาะ เราก็ลุยกันเลย เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง นะครับ เพื่อเป็นอรรถรสในการดูมากขึ้น ไป นี่ เดี๋ยวเราเอากล้องหน้าใส่เลย เราไม่ต้องกลัว ไปลุย นี่ก็หนาวมากบรรยากาศ บรรยากาศเป็นแบบมีป่ามาก แต่ยังประกาศอยู่นะ เต็มเต็ม เต็มปากเลย เดี๋ยว เพื่อ นี่มาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น เฮ้ย แต้มแรกของเรานะครับเนาะโอ้โหเป็นไส้ที่ถือว่างามนะนี่กัดกบยางพรานอุดรนะครับเต็มปากเลยฝากผลงานไว้ด้วยในช่องโจพรานอุดรว้าวมันแจ๋วจริงๆวันนี้ นี่ดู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 โอ้โหเดี๋ยวผมกระเจีย ปลดปลานะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันเจ็บ โอ้ยอย่างหรอก มันเจ็บอยู่แล้วล่ะ ผมไหมเดี๋ยวผมจะปลดปลาออกแล้วก็ ทำการปล่อยมัน นี่ ดูกันไปสั้นๆเลย สุดยอด สุดเลยกระเทยบอกนะครับเนาะนี่ แต้มแรกในเช้านี้จะใส่ประมาณแขนหนึ่งนะ เกือบโลได้ไปเดี๋ยวไปปล่อยมัน เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยมันเฮ้ย เขาเจ็บแต้มดีกว่าวะเดี๋ยวเขาก็ปล่อยทีหลังไปลุยกันต่อ ไปเดี๋ยวเขาลุยกันต่อ โหเมื่อกี้เนี่ยมั่นมากหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนะโอ้โหยางแจมเลย นี่โอ้โหเข้าตาปลาเอ้ย เป็นอย่างเข้าตา น้ำขี่ปากปลาเข้าตาแล้วนะโอ้ไอ โอ้ ถามขึ้นฟังเลย คันนี้งานโหดบ่ได้เนาะเพราะว่ามันคันหน่อยนะ เดี๋ยวจะหัก โอ้โห โอ้โหมันกัดในปลาเลย โอ้โห มันกัดในปลาเลยอะ บ้าเอ้ย โอ้โหกระโดดเลยเมื่อกี้ผมบ่กล้าจับแห้งนะผมยันขั้นเบียดหักนะ ดูมันนี่ โอ้ย อยู่ในปลาเลยเมื่อกี้ เกือบเลย มีคลื่นมาก คลื่นตามมานะ นี่วะ โอ้โหน้ำลดนี่มีหลายตัวเลยอ่ะ โอ้ เมื่อกี้นี่สงสัยแล้วนะ แต่ว่าปลามันย้อนสอนเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ติด ไป ตื้อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาก็มีผลงานเอง โอ้ย โอ้โห ปลาช่อนอีหลี โอ้ย ตกใจหมด อื้อหือ เมื่อกี้นี่ขึ้นมาเลยนะ นี่ตรงนี้ เห็นบ่ เมื่อกี้นี่เห็นมาช็อตเด็ดเลย โอ้ บ้าเอ้ย ไหลนะ มีไหล มีไหลมาอยู่ บ่กัดเลยนะ ไปไสแล้วก็บ่รู้ มีปลาไหลเมื่อกี้นะ ขึ้นเลยวะ ก็ตรงรันเวย์กัน ไหลข้างหน้า บ่กัดเลยนะครับเนาะ โอ้ ครับ หลังจากนี้ผมก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ก็มีผลงานนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึง ก็มีผลงานครับผม หนึ่งแต้มนะ ก็ใส่งามๆเลย ก็ฝากผลงานไว้ด้วยในช่องโจ พรานอุดร เดี๋ยวมื้อหน้าเราต้องมาแก้มือใหม่นี่ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันไปละนะครับนะ ไป เดี๋ยวจะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม ฝากไม้สวยๆนำนะ เดี๋ยวมื้อหน้าเราต้องมาแก้มือใหม่ เดี๋ยวมื้อนี้เราต้องไปเฮ็ดงานแล้ว มีเวลาเทแค่นี้เดียว ไป ปล่อยปลา ไปแล้ว โอเค ยาว ยอด